เฮ้ยกูอยากตัดผมว่ะ
ผมเอง
เฮ้ยผมเองดีกว่า
เฮ้ยมึงตัดไปข้างเป็นหรือเปล่าไอ้สอง
ไว้ใจพี่เออ
เออพี่ไว้ใจ
เฮ้ยผมเองดีกว่า
เฮ้ ยไม่เอาเฮ้ยใครก็ได้ออกมาก่อนละกัน
Run.
เฮีย
เฮ้ย เฮ้ยไม่เกี่ยวไอ้
โอ้ไอ้เหี้ยทำไงเนี่ยหมดรอเลยกูไอ้สัตว์
เฮ้ย ไม่เป็นไรน้องแก้ให้
แกไงวะ
เชื่อใจผม โอ้ยเหี้ยมึงมีชาติด้วยเนี่ย
โอ้ไอ้สัตว์
เอ้ยพอแล้วเว้ย รอแล้วพนม
เออขอบใจมาก ค่อยมั่นใจขึ้นมาหน่อย กูจะได้ไปเที่ยวหาสาวที
อยากโดนช้อนแกงว่ะ จัดปาโพ อยากโดนช้อนแกงว่ะ จัดปาโพ อยากโดนช้อนแกงว่ะ